นะ <laughs> กินขนมปลาด้วยอ่ะ จ้า วันนี้วันอาทิตย์วันหยุดก็เลยพาเด็กๆมาเที่ยวสวนคุณยาย ยายอางอยู่ไหนนะมาเอาของเด้อตอนนี้หนูอยู่บ่อปลานะ หนูกินขนมปัง คนเยอะมากวันนี้หลายๆคนหลายๆ นี่ค่ะ ความสวยงามเด็กๆก็จะมาให้อาหารปลาทำบุญกันนะคะ เด็กๆคะเด็กๆคะ ระวัง เด็กๆคะ เปิดทำไมอะลูกปิดไว้ประตูยายไม่ให้เปิดปิดเลยค่ะปิดปิด ปิดเร็ว ปิดเลยค่ะปิดปิดปิดลูกปิดปิดเอาขาออกเอาขาออก พี่พลอยพี่พลอยพี่พลอย พี่พลอย พี่พลอยพี่พลอย เบบี้ เบบี้ เบบี้บี เบบี้
พอแล้วลูก ได้จับอันนั้นกี่ขวบแล้วครับ
เดือนนากับ3ค่ะ
อายุเยอะกว่านะ
ไหน อันนี้จักเท่าไหร่ ไล่เรียกกัน อันนั้นเกินมกรา เดือนหน้านี่มกรานี่ ครบ3 ปีพอดีน้องเพชรน้องพลอย วันที่12 มกรา
ไม่อยากจับ มันแดดร้อนลูกไป มันแดดร้อน
มันห่อนย้ำนี่ย้ำมือแรงคำๆพอดี นะ <laughs> กินขนมปลาด้วยอ่ะ จ้า วันนี้วันอาทิตย์วันหยุดก็เลยพาเด็กๆมาเที่ยวสวนคุณยาย ยายอางอยู่ไหนนะมาเอาของเด้อตอนนี้หนูอยู่บ่อปลานะ หนูกินขนมปัง คนเยอะมากวันนี้หลายๆคนหลายๆ นี่ค่ะ ความสวยงามเด็กๆก็จะมาให้อาหารปลาทำบุญกันนะคะ เด็กๆคะเด็กๆคะ ระวัง เด็กๆคะ เปิดทำไมอะลูกปิดไว้ประตูยายไม่ให้เปิดปิดเลยค่ะปิดปิด ปิดเร็ว ปิดเลยค่ะปิดปิดปิดลูกปิดปิดเอาขาออกเอาขาออก
ตรงไหนนะลูก
<laughs>
อันนี้ก็เล่นตรงนู้น
ตาปิดให้หน่อย พี่พลอยพี่พลอย เบบี้ เบบี้ เบบี้บี เบบี้
พอแล้วลูก ไล่จับอันนั้นกี่ขวบแล้วครับ
เดือนนากับ3ค่ะ
โอ้
ค่ะ
อายุเยอะกว่านะ
ไหน อันนี้จักเท่าไหร่ ไล่เรียกกัน อันนั้นเกินมกรา เดือนหน้านี่มกรานี่ ครบ3 ปีพอดีน้องเพชรน้องพลอย
ก็น้ำเด็กหน่อยนี่แหละ
วันที่12 มกรา
ไม่อยากกลับ มันแดดร้อนลูกไป มันแดดร้อน
มันห่อนย้ำนี่ย้ำมือแรงคำๆพอดี